ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเกษตรไทยสร้างอาชีพนะครับมื้อนี้กลับมาสวนนะครับกลับมาสวนครับ พอดีมีโอกาสมาสวนกำลังนั่งพักอยู่ว่าสิมาตัดหญ้านะครับพอดีนั่ง พักอยู่นะครับ ผมก็จะมาเว้าเรื่องถึงพวก คนทำงานประจำนะครับคนทำงานประจำ เฮ็ดสวนทุเรียนได้บ่นะครับก็อยากมีเป็นแรงบันดาลใจให้อีกหลายๆคน ที่กำลังอยากเฮ็ดสวนทุเรียนอยู่นะครับแต่ว่ายังทำงานอยู่ ถ้ามีที่มีทางอยู่ก็ ลองพิจารณาลองศึกษาข้อมูล ให้ดีๆนะครับ ที่จริงแล้วถ้าเข้าใจเขานะครับปลูกบ่ยากนะครับทุเรียน การดูแลรักษาหนึ่งผมที่แนะนำนะครับก่อนผมจะปลูกตัดสินใจปลูกผม ศึกษาอยู่ประมาณ ปีถึง2ปีเลยครับ ผมก็ศึกษาทั้งสื่อออนไลน์แล้วก็ เข้าไปอยู่ในกลุ่มทุเรียนนะครับ มีหลายกลุ่มเลยครับอยู่ในบ้านฟ้านะครับ ก็ลองเข้าไปอยู่ในหันแล้ว เวลาเกิดปัญหาอย่างต่างๆนะครับผู้นั้นเกิดปัญหาอันนี้เขาก็จะทายลงมาแล้วเขาคอยเบิ่งครับ ว่าบางทีเขาสิมาถามนะครับเขาสิมาโพสต์ถามว่ามันเกิดจากสาเหตุหยังมันเป็นหยังแก้ปัญหาจั่งใด ก็สิมีคนที่มีความรู้เขามาตอบนะครับในกลุ่มนะครับก็ลอง เขาไปอยู่ในหันเฮาบ่ทันได้ปลูกก็จริงแต่ว่า ให้เฮาเบิ่งไว้ลักษณะจั่งซี้มันเกิดจากอิหยังแล้วแก้วิธีแก้ไขแก้แบบใดนะครับ ให้เขาไปเบิ่งข้อมูลตรงนั้น นะครับเขาเปิด เบิ่งของเขาโพสต์ไปเรื่อยๆนะครับว่า ใบมันหยิกมันเป็นหยังเฮาสิแก้ปัญหาจั่งใดมันเกิดจากปัญหาอิหยังนะครับ หนึ่งนะต้องมีความรู้นะครับต้องมีความรู้เบื้องต้นเลยนะครับ ว่าลักษณะ ของอาการมันเป็นแบบเนี้ยมันเกิดจากอิหยังนะครับ ที่จริงเรา ทุเรียนเนี่ย ถ้าเข้าใจเขานะครับ ปลูกบ่ยากนะครับปลูกบ่ยากถ้าเข้าใจนะครับ หลักๆเลยก็สิมีเชื้อรานะครับ ทุเรียนเชื้อราแล้วก็ แมลงปากดูดนะครับพวกเพลี้ย แมลงปากดูดแล้วก็แมลงพวกกินใบนะครับพวกแมงจีนูนแมงหยังต่างๆนะครับ แต่แมงจีนูนนี่บ่ปานใดเราเห็นตัวนะครับแต่เพลี้ยเนี่ย บางทีเราแทงยอดอ่อนมานี่ เฮาแทบแนมบ่เห็นเลยครับหลักๆเลยคือน่ากลัวที่สุดก็คือเพลี้ยนะครับ บางคนถ้าวิเคราะห์ผิดเอายามาฉีดผิดนี่มันก็สิบ่ถูก แล้วก็ เป็นการเสียเวลาแล้วก็ รักษาบ่ถูกจุดนะครับ อาการเพลี้ยกินนี่มันเป็นคล้ายๆเชื้อราเลยมันเริ่มมาจากเพลี้ยก่อน พอเพลี้ยกิน น้ำเลี้ยงยอดอ่อนแล้วบัดนี้ ใบไปบ่ได้ใบหยิกใบกูดบานใบร่วงปึ๊บ บานอาการต่อมาก็เชื้อราสิเข้ามากัดกินพวกเพลี้ยที่มันขี้ใส่ก้าน ใส่ต้นทุเรียนเข้าไปนะครับมันก็จะเป็นยอดแห้งลงมานะครับ หลักๆเลยก็คือเพลี้ยถ้าเอาเพลี้ยอยู่เวลาแตกยอดอ่อนขึ้นมา คุมเพลี้ยให้อยู่ คุมเพลี้ยให้อยู่ แล้วก็ รักษา pH ของดินให้ได้นะครับ pH ที่เหมาะสมก็อยู่ 5.5 ถึง 6.5 นะครับ พยายามถ้าดินมันเป็นกรดมากจนเกินไป เราก็พยายามเอาพวก ยิปซัม หรือว่าโดโลไมต์มาใส่นะครับหรือพวกสารปรับปรุงดินที่ มีหลายๆแบรนด์เฮ็ดอยู่นะครับ ดินเป็นกรดนี่เกิดจากอิหยังมีหลายอย่างนะครับหนึ่งปุ๋ยที่เราใส่ลงไปนะครับ ปุ๋ยที่เราใส่ลงไป ก็เฮ็ดให้ดินเป็นกรดได้ถ้าพืชนำกินไป นำไปใส่บ่เบิดมันก็สิตกค้างในดินเฮ็ดให้ดินเป็นกรดนะครับ สองเกิดจากน้ำฝนนี่ครับ เวลาน้ำฝนตกมาเฮ็ดให้ดินเป็นกรดได้นะครับ ค่อยปรับสภาพดินให้ได้ แล้วก็คุมแมลงปากดูดคุมเพลี้ยให้ได้ ใส่ปุ๋ยให้เพียงพอตามช่วงอายุใบนะครับ ก็สิงามนะครับทุเรียน เฮ็ดได้ว่าแต่เราเข้าใจเบื้องต้น แล้วก็ วางระบบน้ำวางหยังให้ดีแล้วก็ ให้คนที่อยู่บ้านพอที่ดูแลให้เราได้นะครับให้เพิ่น ฉีดยาท่า รดน้ำท่าก็ยังเฮ็ดงานอยู่คือผมยังเฮ็ดงานประจำอยู่นะครับ พอต้นได้ประมาณ 2-3 ปีเราก็ ค่อยลงมาเบิ่งเพราะว่าทุเรียนนี่ ลงทุนหลายแล้วก็ นอนทุนกินโดนนะครับแฮ่งใหญ่แฮ่งกินหลายนะครับ ก็ลองศึกษาให้ดีมาแต่ว่ามันก็เป็นอีก หนึ่งพืชที่น่าลงทุนนะครับ ก็ทุกมื้อนี้ถึงแม้ราคาตกมันก็ยังพอมี เหลือนะครับกว่าพืชอื่นๆนะครับยังพอมีเหลืออยู่นะครับ ขนาดปีนี้ ราคาบ่ดีนะครับแต่คิดว่ามัน น่าจะดีขึ้นมันบ่เป็นจั่งซี้ทุกปีหรอกคิดว่า มันจะน่าจะดีขึ้นประมาณ ถึงมันบ่แพงแรงถ้าอยู่ประมาณสัก100ถึง120นี่ก็ถือว่าโอเคแล้วถ้าบ่ขาด100นะครับ ทุเรียนนะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งพืชที่น่าลงทุนนะครับผู้ใดอยาก ปลูก แต่ว่ายังบ่ทันได้ออกจากงานก็ ลองศึกษาหาข้อมูลที่ผมแนะนำไปนะครับก็ลองเฮ็ดลองนี่เบิ่งผู้ใดมีที่มีทางนะครับ ก็ประมาณนี้ก็ฝากไว้ เดี๋ยวผมมีประโยชน์มีสาระดีๆผมก็จะคอยนำมาบอกว่าละแวกผมเนี่ยมีแต่สวนทุเรียนเลยนะครับอยู่กันทรลักษ์อำเภอกันทรลักษ์จังหวัดศรีสะเกษนะครับ จั่งใดก็ฝากกดติดตามไว้นำนะครับ เดี๋ยวผมกลับมาบ้านผมก็สิคอยทำคลิป ให้ได้เบิ่งเรื่อยๆแต่ว่า ช่วงนี้ผมยังเฮ็ดงานอยู่ช่วงลงมานี่ผมสิพยายามถ่ายไว้แล้วก็ค่อยอัพลงให้เรื่อยๆนะครับ จั่งใดฝากเป็นกำลังใจกันแหน่เด้อครับ ครับคลิปนี้ก็ขอไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผมขอบคุณครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าฝากไปเป็นกำลังใจด้วยครับ ขอทุกท่านอย่าเจ็บอย่าจนสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับผมขอบคุณครับ